สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Risa Channel นะคะ วันนี้ Risa พาทุกคนมาชม ผึ้งหลวงค่ะทุกคนรังเบ้อเร่อเลยค่ะ เนี่ยเขาจะอยู่บนต้นงิ้วทุกคนเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ ตรงบริเวณนี้ค่ะเนี่ย รังใหญ่มากค่ะทุกคนสูงมากเลยค่ะ เนี่ยดูต้นงิ้วลูกงิ้วสุกแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวลมแรงๆเขาก็จะร่วงตกลงมาแล้วเราก็ เก็บมาปอกสามารถนำไปยัดทำหมอนทำที่นอนได้นะคะ แต่ Risa จะเอาไปชั่งกิโลขายค่ะทุกคน เยอะมากค่ะ ดูรังเบ้อเร่อเลย ผึ้งหลวงเขาจะดุมากนะคะทุกคน เนี่ยถ้าใครเข้าใกล้เขาเสียงดัง เสียงดังมากๆเนี่ยเขาก็จะลงมาบินลงมาไล่ค่ะทุกคนไล่ต่อยนะคะ ไม่มีใครเอาเขาถึงค่ะทุกคนมันสูงอะค่ะดูดิ เนี่ยมันสูงมากเลยนะคะทุกคน สูงมากๆ เซียนตีผึ้งก็ไม่มีใครมาเอานะคะแถวนี้ไม่มีเลย เนี่ยคงจะได้หัวเชื้อน้ำหวานน้ำผึ้งเยอะเลยแหละค่ะทุกคน รังเบ้อเร่อเนี่ย ต้นงิ้วก็ใหญ่ใหญ่ค่ะทุกคน เนี่ยมีหลายต้นเลยค่ะที่บ้าน Risa มีต้นงิ้วเยอะค่ะ เนี่ย เก็บขายทุกปีค่ะชั่งกิโลขายต้องปอกก่อนนะคะปอกแล้วชั่งกิโลขาย ได้หลายตังค์อยู่ค่ะทุกคนหลักพันเลยค่ะเพราะว่ามันเยอะ มันหลายต้นมากๆอันนี้หลังบ้านนะคะหน้าบ้านก็จะมีอีกหลายต้นค่ะ ไม่ได้ตัดทิ้ง ต้นสูงใหญ่ รังเขาใหญ่มากค่ะทุกคน โอ้โหดูสิ เนี่ย ซูมใกล้ๆที่จริงมันใหญ่มากเลยนะคะอยากให้ทุกคนมาดู <laughs> มาดูของจริงค่ะ เนี่ย ใครกล้าเอาก็ติดต่อ Risa มาได้นะคะมาเอาผึ้งที่บ้าน Risa ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เอาน้ำหวานเนาะ น่าจะได้หลายขวดเลยค่ะทุกคน เนี่ยหลังบ้าน Risa จะเป็นป่าค่ะทุกคนป่า เนี่ย ถึงฤดูที่เห็ดออกอะค่ะเห็ดโคน เห็ดโคนออกเนาะก็จะออกตามป่านี่แหละหลังบ้านข้างบ้านเยอะค่ะ เก็บเห็ดกินในรั้วบ้านได้เลย ในบริเวณสวนนะคะ สวน ไม่มีอะไรค่ะ พาทุกคนมาดูผึ้งค่ะ ผึ้งหลวงรังใหญ่ รังเบ้อเร่อเลย ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ พาทุกคนมาดูรังผึ้งค่ะ รังผึ้งหลวง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ ฝากช่อง Risa Channel ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ